ดูห้าวเป้งรอบที่สามแล้ว ว้าว สุดยอด น่ารักทุกคนโดยเฉพาะคนนี้ แหน่ว่าไปนะ ดูแล้วค่ะ โอเคค่ะ เยี่ยมมาก ดูอีกเยอะๆนะคะ พี่เปิดดูแต่ฉากร้องไห้อ่ะ <laughs> ดูทีไรก็น้ำตาจะไหลทุกที แต่อยากจะบอกว่าหนูไม่ร้องไห้เลยนะ เอาจริงๆอ่ะ มีตอนที่หนูร้องไห้ด้วย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหนังนะคะ แต่ว่าอยู่ในฉาก ไม่ อยู่ในในมันจะมีฉากในนั้น ก็คือ เอ๊ะ เล่ามาหรือยังนะ จำไม่เคยได้สักที ก็คือแบบว่า แบบว่าหนูร้องไห้อะ เรื่องห้องน้ำที่บนดอยอะ หนูเคยเล่าไปยังอะ ก็คือว่า เอ่อบนบนบนนั้นบนดอยใช่ปะอืมไม่รู้ว่าดอยไหนเนี่ยแต่เป็นบนภูเขา แล้วก็ที่ไปโรงเรียนน้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ โอ้ แล้วทีเนี้ยแบบว่าคือหนูอ่ะคือเหมือนตอนนั่งรถมามีรถ สามสี่สี่คันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนก็จะนั่งแบบเออแต่ละกลุ่มก็จะนั่งนั่งนั่งแต่ละคันใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็จะมีสถานที่ให้ให้ระบายสีอ่ะมีกำแพงที่เป็นตึกที่เป็นมีด้านนอกแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีเหมือนกำแพงตึกอาคารเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ทีนี้หนูก็ เขาก็พาเดินดูแต่ละจุดก่อนเนาะแบบเออข้างนอกเป็นตรงนี้นะกำแพงห้องเรียนเป็นตรงนี้นะห้องน้ำพอไปถึงห้องน้ำเท่านั้นแหละ ห้องแรกก็อ๋อไม่มีอะไรก็โอเคห้องสองก็ ห้องสองเป็นอะไรสักอย่างว่าหนูจำไม่ได้นะคะแล้วก็ห้องสามนั่นแหละ พอ แบบ หนูเห็นแล้วปุ๊บหนูแบบโอ้ my god อะไรก็ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องน้ำหนูแบบภาวนาในใจมากๆแล้วทีนี้พี่เขาอ่ะก็ แบ่งกลุ่มให้อีกทีนึงว่าแบบกลุ่มไหนจะไปทำตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ปะ แล้วทีนี้ เออเขาก็บอกนะกลุ่มนี้เออทำตรงนี้ข้างนอกนะกลุ่มนี้ เออก่อนหน้านั้นอ่ะเขาจะแบ่งกลุ่ม member ก่อนใช่ปะแล้วเขาบอกว่าจะให้ mem ที่กระโดดลงรถแบบเหยียบพื้นคนแรกอ่ะได้ห้องน้ำหนูแบบอ๋อภาวนาภาวนามาก ขอให้แบบไม่ไม่เหยียบลงพื้นคนแรกอ่ะ โอ้โห พี่นีนี่ซึ่งหนูอยู่กลุ่มเดียวกับพี่นีนี่ใช่ปะ กระโดดลงคนแรกเลยหนูแบบ ห้องน้ำ <laughs> นี่เราได้ห้องน้ำสินะแล้วหนูก็แบบ หนูก็ร้องไห้เลยเพราะหนูกลัวห้องนั้นมากหนูไม่อยากทำห้องน้ำอ่ะหนูแบบภาวนาในใจตลอดว่าไม่อยากได้ห้องน้ำแต่มันก็ได้ห้องน้ำหนูก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วหนูก็ โอ้ไม่หนูก็บ่นบ่นกับตัวเองนะแต่ว่าไม่ได้ไปบ่นกับคนอื่นหรอกก็บ่นกับตัวเองว่า ไม่อยากได้ห้องน้ำเลยแต่ก็ ต้องทำ หนูก็เลยแบ่งกันว่างั้นขอห้องแรกละกันห้องแรกอ่ะมันไม่มีมันไม่มีลายอะไร ก็คนที่กล้าๆก็ไปทำห้องนั้น คือแบบหนูไม่อยากได้ห้องน้ำหนูแบบพี่นี่ทำไมต้องลงรถคนแรกด้วยอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะแล้วคือแบบก่อนนะเขาก็แบบเหมือนมีเล่ามาช่วยว่าแบบเนี่ยพี่โรงเรียนพี่มหาลัยหนึ่งอ่ะเขามาวาดไว้หนูก็แบบใจร้ายใจดำมากทำไมวาดให้เด็กน้อยๆแบบ วาดน่ากลัวขนาดนี้อ่ะหนูไม่รู้ไงว่าเป็นการแกล้งคือเราไม่รู้ใช่ปะ เราก็นึกว่าแบบเขาทำจริงๆว่าแบบแบบมีพี่มแบบมหาลัยหนึ่งใช่ปะแบบมาแบบทำไว้หนูก็แบบทำไมใจร้ายขนาดนี้อ่ะหนูไม่ใช่น้องเขาหนูยังกลัวเลยอ่ะพูดถึงลายเชนนะฮะพวกเรากำลังถ่ายกันอยู่ใช่ปะน้องเข้าห้องน้ำตอนไหนก็ไม่รู้แล้วครูเขากำลังแบบผอเขากำลังแบบแนะนำตรงห้องน้ำใช่ปะเปิดประตูเข้าไปเจอลายเชนนั่ง อยู่นะแล้วทีก็ เนี่ย <laughs> ขำมากที่เป็นผีเปล่าใช่ที่แบบน่ากลัวน่ากลัวเป็นนางฟ้าแล้วตอนนี้เป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่ว่าห้องสองอะวาดสวยมากอยากจะบอกว่าห้องหนูคือแบบห้องแรกอะ <sighs> หนูไม่อยากหนูแบบ skill การวาดรูปคือแบบว่าติดลบไปเลย